ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.เปิดตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ Freshy 55 Plus นะครับดอกเบี้ยแบบจัดเต็มขั้นสุดนะครับสูงสุดถึง 3.10% ต่อปีนะครับโดย ดอกเบี้ยแบบจัดเต็มขนาดนี้นะครับเป็นบัญชีเงินฝากอะไรไปชมกันครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ Freshy 55 Plus นะครับรับดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเป็นรายเดือนแบบจัดเต็มสูงสุดถึง 3.1% ต่อปีนะครับสำหรับคนรักการออมซึ่งมีอายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับเพียงสามารถเปิด เงินฝากขั้นต่ำเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับโดย เปิด 10,000 บาทตั้งแต่วันที่เปิดนะครับบัญชีถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับ 1.3% ต่อปีและตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับถึง 31 ตุลาคม 2567 จะรับดอกเบี้ยสูงสุด 3.1% ต่อปีนะครับรวมอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยรวม 2.125% ต่อปีคำนวณจากวันสุดท้าย ของการรับเปิดบัญชีและรับฝากเพิ่มนะครับ พิเศษนะครับการฝากนี้ไม่เสียภาษีนะครับไม่เสียดอกเบี้ยเงินฝากแต่อย่างใดนะครับผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีเงินฝาก นะครับ Freshy 55 plus และรับฝากได้ตั้งแต่วันที่ 31ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 31 ตุลาคม 2565 เท่านั้นนะ เงินฝาก Freshy 55 plus เนี่ยเหมาะกับผู้สูงอายุนะครับที่อยากจะสวิตช์เงินนะครับไปใน การลงทุนนะครับประเภทเงินฝากซึ่งความเสี่ยงต่ำอยู่แล้วนะครับไม่อยากจะลงทุนอะไรแล้วเพราะเงินพวกนี้มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุนะที่อยู่ในวัย 55 ปีขึ้นไปนะครับย่อมต้องเตรียมเงินเอาไว้หลังเกษียณละพอหลังเกษียณเราจะได้ เกษียณอย่างมั่งคั่งนะครับมั่นคงไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินเพราะนั้นเงินบางส่วนมันก็ต้องถูกสวิตช์ใน เงินฝากนะครับที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ควรจะเป็น เงินฝากที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่อย่างน้อยๆ นะครับมันไม่ต่ำ กว่า อัตราดอกเบี้ยแบบทั่วไปนะครับเพราะนั้นอันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับเงินฝากออมทรัพย์ Freshy 55 Plus เนี่ยนะครับตอบโจทย์แบบขั้นสุดนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียงแค่ 10,000 บาทนะครับเก็บออมเล็กๆน้อยๆก็ได้ เงื่อนไขนะครับบุคคลธรรมดามีอายุ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนทุกวันที่ 15 ของเดือนนะครับหลังจากวันที่ 31 ตุลาคม 2567 จะใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้นนะครับถ้ายังคงฝากเพิ่มอยู่ โดยเปิดตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถึงวันที่31ตุลาคม2565เท่านั้นนะครับเปิดรับฝากนะ สามารถเปิด บัญชีแล้วก็รับฝากเพิ่มได้นะครับจนกว่าจะหมดนะครับเงื่อนไข นะครับจะหมดเงื่อนไขนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชื่นชอบเงินฝากอยู่แล้วนะครับแล้วก็อายุถึงอ่ะ คือ สำหรับผมนะ เงินฝากประเภทพวกนี้นะครับเหมาะกับ วัยเกษียณอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ มันเป็นเงินฝาก ออมทรัพย์อะนะขึ้นชื่อว่าออมทรัพย์มันไม่ได้ถูกนำไปลงทุนอย่างอื่นที่มัน ที่คุณจะต้องเสี่ยงนะพอมันไม่เสี่ยงแล้วเนี่ย เงินต้นมันอยู่นะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มนะเพราะเราคงไม่ได้เก็บเงิน เอาไว้ที่บ้านหรอกนะคงไม่ได้เก็บเงินเอาไว้ที่บ้านให้เสี่ยงต่อการหายหรือโดนขโมยอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมีเงินฝาก ที่สามารถถอนได้ทุกเดือน นะครับอยู่แล้วแล้วก็เงินก้อนใหญ่ๆนะครับ บางทีเราก็ไปสวิตช์ไป เงินฝากประเภทเงินฝากที่ฟรีซอยู่ในนั้นสักปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้อัตราดอกเบี้ยสูง นะ มันจะได้ อย่างน้อยให้เงินมันไปทำงานนะครับ แม้จะได้ดอกเบี้ยไม่สูงนักนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ โทรติดต่อนะครับ GH Bank Call Center ได้ที่ 026459000 นะครับหรือ Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ www.ghbank.co.th นะครับ แล้วถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินฝากดีๆเดี๋ยวผมเอามาพูดคุยนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านได้ลองดูกันนะครับแล้วก็ พิจารณาผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยตัวคุณเองนะครับศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจที่จะ ทำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับ